โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้ว ใช่ตอนนี้เรากำลังเปิดประตูเปิดปิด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  ปิดสิเปิดปิดเปิดปิดไม่รู้ทำไปทำไมโอเค วันนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราได้ไปฆ่าหรือได้ไปสู้กับไฮดรามานานพอสมควรนะครับมีน้องๆหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่เวฟครับไฮดราเนี่ยมันจะต้องใช้ไฟในการสู้มันครับบางคนก็บอกพี่ทำไมไม่ใช้หัวเมดูซ่าฆ่ามันให้จบเลยครับพี่คือไฮดราเนี่ยเขาจะ drop เป็น item ชิ้นหนึ่งเว้ยผมไปดูข้อมูลมาละ ไฮดราเนี่ยเขาเหมือนเขาจะ drop เป็น item ชิ้นหนึ่งนั่นก็คือเลือดไม่ใช่หัวใจของไฮดราก็คืออันนี้นะครับผมซึ่งความสามารถพิเศษของหัวใจของไฮดราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาใส่ในช่องเนี้ยมันจะสามารถทำให้เราฮิวเลือดได้ตลอดเวลาเหมือนกับไฮดราเลยเว้ย คือมึงจะขี้โกงแบบมหาศาลอ่ะนั่นแหละครับผมใช่เราก็เลยไม่ทำการใช้หัวเมดูซ่าเพราะว่าหัวเมดูซ่าเนี่ยมันเป็นหัวที่ทำให้ monster มันไม่ drop ของถามว่าฆ่าได้ไหมฆ่าได้นะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ drop ของนั่นเองเด้อมา part ก่อนคือผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งฮะ คือเป็นคอมเมนต์ที่กูก็เพิ่งเห็นพี่ขอโทษพี่ไม่รู้ว่าเองเพิ่งคอมเมนต์หรือว่าอะไรนะเว้ยคือมิโน่ว่าพี่เวฟครับมึงจะไปฟาร์มทำไมครับมึงรู้หรือเปล่าครับมึงมี item ในการ craft ไอแร่นั้นอะเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะมาลอง craft กันดูซึ่งหลักการการ craft เดี๋ยวนะผมให้ดูคือตอนเนี้ยคือเราต้องการไอแร่นั้นใช่ไหมเดี๋ยวนะมันต้องใช้ลูกบอลนี้ลูกบอลนี้แล้วก็ใช้นี้16 อันนี่มี6อีก4อันโอเคแล้วก็ เราต้องใช้อันนี้มาอีกซิมีสีแดงสีแดงสีแดงแล้วก็อันนี้คือมิต้องว่าพี่เวฟครับมึงสามารถ craft มันได้ครับมึงไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มเห็นไหม ได้แล้ว <laughs> ผมก็ลืมไปเลยเว้ยว่ามัน craft ได้กูก็แบบว่ะไอ้ยังมัน craft ได้นี่ว่ะกูก็ลืมไปเลยชิบหายโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ item ของเราขาดอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะ craft มันขึ้นมาเองเอาเอียกูไว้ไหนเนี่ย Hello my friend this is เอาไว้ใส่เดี๋ยวนะ เอาไปวางไว้ใส่เดี๋ยวกูว่ากูน่าจะวางไว้แถวนี้ อู้คือถ้าเกิดว่าเราได้หัวใจไฮดรามานะครับ คือเราแทบจะเป็นอมตะ ก็ได้นะ เราจะบอกว่าเราเป็นอมตะก็ได้นะคือชุดเกราะเราก็แข็งแกร่งมากแล้วเราก็จะฮิวเลือดตลอดเวลาแล้วกูเอาไปวางไว้ตรงไหนวะเนี่ย ฮัลโหลบักเวฟ มึงเอาหนังสือครับไปวางไว้ตรงไหนทำไมกูหาไม่เจอ part ก่อนมึงวางไว้ตรงไหนเนี่ย craft ใหม่ก็ได้วะโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว <laughs> เขินจังเลยอะโอเคมาเอาแบบแรกนะครับผมมันต้องการหินที่เรานี่อันนี้10อันใช่ไหมมันต้องใช้นี้โอเคนี้10อันแล้วก็มีเบเบดใหญ่ประมาณ15อันนะครับเบเบดใหญ่15อันโอเคเบเบดใหญ่15อัน15อันแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยผมเขาต้องการไอ้ตัวนี้เหรอไม่ใช่ตัวนี้ดิ DIVI อ๋อ ดวงอาทิตย์มันต้องการนี้เพราะฉะนั้นเราต้อง craft นี้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะว่ะคือมันต้องการอย่างต้องการ10อันเราขาด3อันใช่ไหมอันนี้ต้องใช้สีส้มในการ craft ด้วยอ่ะเราลอง craft ดิ เรา craft ไม่ใช่สิมันใช้อะไรวะกูลืมใช้อ๋อสีเขียวโอ้โถเอ้ยอ่ะสีเขียว craft สีเขียวมา craft อันนี้ประมาณสัก3อันโอเคเรียบร้อย คือแบบมึง craft ได้ตั้งนานเว็บมึงไม่ยอมทำมีอุปกรณ์ craft เยอะแยะโอ้โถ มาเรามา craft กันเดี๋ยวทุกคน <laughs> เราจะมาทำครับเอ้า กูขาดอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยว กูขาดอะไรอ่ะ ก็ถูกแล้วดิ ฮัลโหลทำไม craft ไม่ได้ What เดี๋ยวนะเราเปลี่ยนอัน แล้วก็ดาบ120เหมือนเดิมใส่เข้าไปกดนี่ ไม่ได้ What the fuck ทำไมฉันไม่สามารถ craft มันได้ เดี๋ยวนะ ผมกดมันไม่ได้เว้ยทุกคน เป็นไรเนี่ย หรือว่ามันต้องใส่นี้เพิ่มวะมันต้องใช้แบบว่าดาวกระจายเผื่อๆไหมหรือหลายๆหลายๆอัน ดาวกระจายหลายๆอันเหรอวะเดี๋ยวนะขอ craft ดูก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหล่นสิเอาดาวกระจายมาใส่เพิ่มนี่ใส่เพิ่มใส่เพิ่มเผื่อมันต้องการเพิ่มผม craft ไม่ได้ทุกคน เนี่ยผม craft ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะกูดูชื่อดิ ถูกต้องอ๋อไอเวนเลย <laughs> น้องบอกไอ้ควายโง่ไม่เห็นเลยเนี่ยแหกตาดูบ้างสิ ขอโทษครับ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 เอ้า เดี๋ยวนะเบอ๋อ กูลืมไปว่ากูยังไม่ได้ไป craft เบเบดนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยเบเบดยังไม่ได้ไป craft เลยเดี๋ยวขอไปเอาเบเบดที่โลกนู้นก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันขาดอยู่ประมาณ5อันใช่ DC แต่5อัน4อันดิ4อันใช่กูก็ว่าอยู่ทำไม craft ไม่ได้เวนเนี่ยป้าเดี๋ยวพี่เวฟขอไปเอาเบเบดแป๊บหนึ่ง มาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาต่อกันแล้วซึ่งหลายคนอาจจะ หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าพี่เวฟแค่มาโลกมังกรแล้วก็มาเอาเฉยๆใช่ไหมครับไม่เว้ยคือปรากฏว่าผมลืมฟาร์มของเอาไว้ทุกคนผมก็เลยต้องนั่ง AFK หรือยืนโง่ๆรอแบบ โคตรนานผมรอไปประมาณโอ้โห ครึ่งชั่วโมงเลยมั้งนี่ซึ่งตอนแรกในตอนที่ผมมาเนี่ยคือในเนี้ยไม่มีสักอันเลยเว้ยผมก็เลยต้องมานั่งโอ้โหแม่เอ้ยไม่ได้ฮะเราจะไม่ยอมวันนี้นี่บอกได้คำเดียวว่าดาบ damage เท่าไหร่วะ ดาบ damage 120ป่ะ120ใช่ดิ120ใช่ไหมมึง120เนี่ยกูจำมึงไม่ได้120ใช่ไหม ไหนวะไหนวะเล่มไหนวะนี่ไง เราจะต้องหาดาบ120มาให้ได้เว้ยวันนี้ผมไม่ยอมนะวันนี้เราจะต้องได้ดาบ damage 120นะเราจะต้องฟันแบบ ฟันทีกระจุยกระจายอ่ะฟันทีต้องขี้แตกอ่ะกูไม่ยอม <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเอาเดี๋ยวเราของกลับบ้านเดี๋ยวไปอันนี้มา นี่เราก็ถือซะว่าเรามาเอามังกรด้วยละกันนะครับเราจะได้เอามังกรกลับบ้านด้วยไป let's go ทุกคนตอนนี้เราได้เบเบดมาครบแล้วเนี่ย15 อันเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปแล้วก็ craft ดาบ damage 100 กันจะเป็นยังไงไปกลับบ้านดีกว่ากู warp เลยดีกว่าง่ายดี มาแล้วโอ้โหถึงโคตรไว มาเดี๋ยวเรามา craft กันเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราขาดแค่นี่ใช่ไหมนี่มันขาดแค่เบเบดอันใหญ่อะโถ่เอ้ยกูก็ว่าอยู่ตอนแรกเอ้ยทำไมมันไม่ได้วะเอ้ยเราก็สงสัยตั้งนานที่ไหนได้เวนเอ้ยมึงใช้ของผิดอัน มาทุกคนเดี๋ยวเรามา craft ดาบดีกว่า อยากจะได้ดาบแบบเร็วๆแล้วอะ1 2แบม เรียบร้อยครับผมตอนนี้เรามีดาบ damage 100เท่าไหร่วะ120เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็นี่เราให้ดูผมจำได้ว่าเรามีเปลวไฟอยู่ไอ้เปลวไฟอันนี้เนี่ยเราสามารถ enchant ใส่ธนูได้ใช่ไหมคือถ้าเรา enchant ใส่ธนูเนี่ยมันได้ป่าวะ เห็นไหมคือเปลวไฟเราสามารถ enchant ใส่ธนูได้แล้วธนูอันนี้เนี่ยถ้าเรายิงติดไฟใช่ไหมมีโน้มบอกว่า ฆ่าไฮดราเนี่ยจะต้องใช้ธนูติดไฟ หรือว่าก็เป็นดาบติดไฟก็ได้หรือว่าอะไรที่มันติดไฟก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ของติดไฟละเราจะไปฆ่าไฮดรากัน <laughs> ไปกูไปฆ่าไฮดราด้วยเดี๋ยวนะจำได้ว่าเรามี ตัวไว้ไหนเดี๋ยวอ๋อตกใจ <laughs> ตกใจมากก็นึกว่าทำไอ้นี่หายมาเดี๋ยวเราเอานี้ไปด้วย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 อุปกรณ์ซ่อมแซม อูดาบ damage 100เท่าไหร่เนี่ย120มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับถ้าพี่ craft ดาบ damage 120เนี่ยมันจะทำให้ map ของพี่พังนะพี่ตอนเวลาพี่ฟันอะไรก็ตาม คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ map ผมพังหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะพังนะทุกคนเดี๋ยวนะ สิ่งที่เราต้องการคืออะไรขนไก่ ขนไก่ต้องการขนไก่อยากได้ infinity อ่ะ เราต้องหาจากไหนว่าไม่จำกัดอ่ะต้อง enchant เหรอ โอ้เลเวลเราก็ไม่มีด้วย ขนไก่อะขนไก่เรามีพลั่วนี่ไหมพลั่วแบบฉกชิงไม่ใช่ฉกชิงเขาเรียกว่าอะไรวะ เราไม่มีพลั่วดีๆหรอวะทุกคนแล้วผมเอาธนูลูกธนูไปไว้ไหนวะลืมไปละโถ่เอ้ยผมอยากจะไปฆ่าไฮดราเราต้องไปจัดการไฮดราให้ได้แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องหาลูกธนูกูก่อนเพราะตอนนี้กูไม่มีลูกธนูแล้วทุกคน เฮ้ยนี่ไง27ลูก27ลูกเหรอถามว่าไฮดราจะตายไหมเหรอ ผมว่าไอเดียมีอันนี้เยอะเลยโอเคได้อยู่ครับ หนึ่งกองกว่าผมว่าเราฆ่าไฮดราได้ ตอนนี้ผมว่าเราสามารถฆ่าไฮดราได้ไปกูไปฆ่าไฮดราดีกว่า <laughs> มีน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับทำไมพี่ถึงไม่เอามังกรเนี่ยเป็นตัวฆ่าไฮดราหรือว่าไม่เอาหัวเมดูซ่าก็บอกไปแล้วเนาะหัวเมดูซ่าส่วนมังกรตัวเนี้ย คือผมไม่อยากจะเอามังกรไปสู้เท่าไหร่เว้ยผมอยากจะสู้เองใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวในอนาคตพ่อเองสู้นะลูกนะนะเชอรี่ <laughs> ชอบชื่อเหลือเกิน ไปเลยเชอรี่พาพ่อไปจัดการไฮดรานี่พ่ออยากได้หัวใจของมัน คือถ้าเกิดว่าเราได้หัวใจของไฮดราเนี่ยผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นอะไรที่โคตรขี้โกงทุกคน มาแล้วเก็บมาก่อนลูกพ่อไป let's go แล้วกูจะฆ่าไฮดรายังไงผมอยู่ในน้ำอ่ะ มีหลายๆคนบอกว่ามันเราต้องยิงมันขึ้นไปบนบกเหรอใช่ไหม คือผมต้องยิงมันขึ้นมาบนบกเหรอถึงจะสามารถฆ่ามันได้เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องยิงมันขึ้นมาโอ้โหชุดก็ยังไม่ได้ enchant เลยว่ะทุกคน ผมว่าเราต้องยิงมันกระเด็นให้ขึ้นไปบนบกอ่ะเพราะตอนนี้มันเหมือนจะอยู่ในน้ำอ่ะเดี๋ยวรอยิงไปดิ เห็นว่า เหมือนเขาอยู่ในน้ำฮะแล้วก็เขาเนี่ยโดนน้ำตลอดเขาก็เลยไม่เป็นอะไรในการที่เรายิงอ่ะงั้นเราจะพยายามยิงเขาขึ้นไปบนบกแล้วกันนะ ไปเร็วเฮดราหรือว่ากูยิงแล้วมันไม่ติดไฟวะกูอยากจะรู้แล้วกัน ไฮด้า come on let's go ขึ้นไปบนฝั่งแล้วลูกขึ้นไปปั๊บไปอะไรอะเนี่ยใจเย็นๆเย็นๆนี่เราอะใจโอ้ยโอ้ยมึงยิงกูทำไมเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเอาจุกหลบกูหลบก่อนกูหลบก่อนเดี๋ยวเราจะรอเขาขึ้นไปบนฝั่งนะผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปบนฝั่งแล้วเนี่ยเลือดเขาโดนไฟไหม้ไหม ก็ไม่โดนนะเว้ยทุกคนเห็นไหม คือผมทำแล้วมันก็ไม่โดนไฟไหม้นะหรือว่าเราต้องเอาไฟแช็กมาจุดเขาวะ ใช่ปะ คือผมต้องใช้ไฟแช็กในการจุดเขาเนี่ย กูว่าใช่แน่เลยโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีการปล่อยพลังใส่หมูด้วยทุกคนไฮดราของเราได้ไฮดราไปหนึ่งนะ กูมีเหล็กไหมเนี่ย ไม่มีเหล็กดับเลยขอบคุณครับ <laughs> ไม่มีเหล็กดับเลยขอบคุณครับ เฮ้ยหรือว่าเราต้องใช้ดาบติดไฟเท่านั้นหรอโอ้ดาบติดไฟ ดาบติดไฟอ่ะกูจะทำยังไงดีว่าดาบติดไฟ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมคิดไอเดียดีๆออกแล้วถ้าเกิดว่าเรามีธนูติดไฟใช่ไหม ขอแค่ไฮด้าติดไฟใช่ไหมเราก็สามารถฆ่าเขาได้งั้นเดี๋ยวเราไปเอานี่ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเอาไฟแช็กแล้วก็ลองเข้าไปจุดเขาดู <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองไฟแช็กนะครับผมแล้วก็ลองวิ่งเข้าไปจุดไฮด้าดูนะไม่แน่ใจว่าเขาจะติดไฟนานขนาดไหนแต่ว่าส่วนมากเขาบอกว่าให้ใช้ธนูหรือว่าดาบติดไฟนะ ธนูหรือดาบติดไฟผมไม่รู้จะเอามาแต่ไหนอะ ผมรู้งี้ผม enchant ไอเปลวไฟใส่ไปในธนูโง่ๆด้วยมั้ง แล้วก็ไปยิงเขาใหม่อ่ะ มีไหมมีปะ มีปะเปลวไฟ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  ไม่น่าจะมีสะท้อนอันนี้ไม่เกี่ยวเปลวไฟมีปะ มีแต่คงทนเนี่ยมันไม่มีเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเอาไฟแช็กเข้าไปจุดเขาหน่อย <laughs> ผมบอกว่าจะได้ผลนะ <laughs> คือกูบอกว่ามันจะได้ผลนะเอาไฟแช็กเข้าไปจุดไฟแช็กโอเค แล้วก็สิ่งที่เราต้องการต่อไปก็คือแอปเปิลทองแต่ว่าตอนนี้ แอปเปิลทองกูไม่มีคือถามว่าทำไมเราต้องฆ่าไฮดราด้วยเราต้องการหัวใจทุกคนต่อให้มันจะ drop น้อยเราก็ต้องการมันอยู่ดีไปมังกร ไปเชอรี่ลูกพ่อ พาพ่อไปฆ่าไฮดราเนี่ยลูกเฮ้ยแต่ว่าไอ้มังกรตัวนี้มันพ่นติดไฟอยู่ปะวะ เฮ้ยลองไหม โอ้โหเวีย คำรามโชว์แล้วลูกกูได้เดี๋ยวพ่อให้ลองนะเชอรี่เชอรี่บินไปก่อนเชอรี่เชอรี่อย่าเพิ่งแหลกเชอรี่เชอรี่อย่าทำให้พ่อเสียใจนะเชอรี่เดี๋ยวนะเชอรี่บินลงไปได้เชอรี่เชอรี่ลงมาแล้วเชอรี่เห็นไฮดราไหมเชอรี่ อยู่ตรงไหนวะไฮดรา ฮัลโหลไฮดรา ฮัลโหลไฮดรา โอ้โหยิงถึงด้วยโอ้โหอย่างแรงเดี๋ยวปรับเสียงก่อนเหลือสัก20อุ้ยอย่างแรง แต่ว่าดูเหมือนว่ามังกรของเราที่ยิงไปเนาะ damage ของเขาเนี่ยจะไม่เข้าไฮด้าเลย แล้วก็ไฮด้าเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่เลือดฮิวอยู่เรื่อยๆนะทุกคนเราจะ เอา dragon ของเราเอาเชอรี่ของเราไปจอดไกลๆรอนี่นะเชอรี่เหรอพ่อมา เดี๋ยวนะกูต้องสู้กับมึงยังไงนะฮะคือกูจะฆ่ามึงกูต้องทำยังไงดีกูต้องเอาไฟไปจุดก่อนใช่ไหมมาเลยไฮดรา ไฮดราเข้ามา มึงเข้ามาไฮดรา โดนไฟเปล่าโดนไม่โดนเลยเชี่ย ไฮดราโดนไฟเปล่าไฮดรา ไฮดราเอ้ยจุดไฮดราเว้ยจุดไฮดราเว้ยเฮ้ยเนี่ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ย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 กูตายกูตายไม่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 อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเดี๋ยวไฮดรามันโดนไฟแล้วทุกคนอุ้ยไม่ทันนะ ต้องจุดไฟเยอะต้องจุดไฟเยอะเดี๋ยวนะต้องจุดต้นไม้ทิ้งเลยว่ะ มาดิไฮดรามึงเข้ามา มึงเข้ามาไฮดรามึงเข้ามามึงเข้ามามึงติดไฟยังมึงติดไฟยังมึงติดไฟแล้วใช่ไหมมึงติดไฟแล้วใช่ไหมไฮดรามาดิครับก็มาดิ ติดไฟแล้วจะตายเปล่าจะโอ้โหแต่ว่าเลือดเขาโอ้โหเลือดมัน ไม่ได้หมดทุกคน ผมไม่รู้จะฆ่ามันยังไงวะมึงโหดแท้ฮะ มึงคือโหดแท้เราตีมันไม่ตายอ่ะ โธ่ผมว่าเราต้องไปหาไอ้พวกดาบติดไฟอะไรก่อนวะไปกูยอมก็ได้กูยอมก็ได้ กูยอมมึงก็ได้กูยอมมึงก็ได้เดี๋ยวเราจะต้องไปหาเลเวลไว้ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าเราต้องไปล่ามังกรแล้วป่ะ เพราะว่ามีน้องๆผมว่าพี่เวฟครับตอนไหนพี่จะทำเขาเรียกว่าอะไรนะตอนไหนพี่จะทำไอ้ ขวานมังกรแร่มังกรนะผมซึ่งไอ้แร่มังกรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ craft ยากเราจะต้องไปล่ามังกรจำนวนมากเว้ย ใช่คือเราต้องล่ามังกรจำนวนมากในการทำแร่นั้นขึ้นมานะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปตามล่ามังกรเนี่ยเพราะตอนนี้ดาบของเราก็พร้อมแล้ว ดาบที่แบบอันแสนขี้โกง เราจะไปตามล่ามังกรเนี่ยทุกคนผมบอกว่าเราจะเจอมังกรแล้วเพราะก่อนหน้านี้เหมือนผมจะเจอมังกรอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็นี่เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว มังกรน่าจะเป็นมังกรสายฟ้าไหม อย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวมันตื่นมาดิมึงอะ มาดิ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 ฟาดสักทีฟาดสักทีสองทีเรียบร้อย เจอดาบกูเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรง คำว่าแรงกับคำว่าโกงอยู่ใกล้กัน โอ้คุณได้หัวใจเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าไอ้แร่เดี๋ยวนะแร่ไอ้แร่พวกนี้ใช่ไหมโอเคแร่นี้นะครับผมสิ่งที่เราจะต้องไปหาเนี่ยคือเราต้อง craft ไปเครื่องนี้ขึ้นมาก่อนซึ่งเครื่องนี้เนี่ยมัน craft ยากไหมเดี๋ยวนะ D R A G ใช่ไหม D R G เดี๋ยวนะ O N F O R โอเคคือแร่นี้มัน craft ยากไหมไอเนี้ยมัน craft ยากไหมมัน craft ยากนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีหินอันนี้เข้ามาด้วยซึ่งหินอันนี้เนี่ยมัน craft ยากตรงที่ว่ามันจะต้องใช้เป็นเกล็ดมังกรเป็นบล็อกนะครับผมซึ่งเกล็ดมังกรเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมคือ9อันจะได้แค่1บล็อกแล้วเราจะต้อง craft อันนี้จำนวนมากไอเนี้ยจำนวนมากแล้วก็ต้อง craft อันนี้ด้วยแล้วก็ต้อง craft อันนี้ด้วยเราจะต้อง craft ให้หมดนะครับผมถึงจะสามารถทำแร่ที่เป็นแร่มังกรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องล่ามังกรเนี่ยคือล่ามังกรเนี่ยมันล่าไม่ยากหรอกเว้ยแต่ว่าตรงที่ผมคิดว่ามันยากนะก็คือเราจะต้องหามังกรพันธุ์เดียวกันที่เราต้องการตลอดเว้ย คือมันจะยากตรงนั้นแหละผมก็เลยคิดว่ามันยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาดาบอุ้ยเดี๋ยวนะ เลเวล30แล้วทุกคนอ้าวโอ้โห easy เดี๋ยวนะตรงนั้นมีมังกรเหรอวะมังกรตายเหรอ สวัสดีมังกร ได้ตายแล้วเหรออ๋อมังกรไฟน่าจะด้องไปแล้วฮะนี่ตัวที่กูฆ่าไว้หรืออะไรวะเนี่ย มากลับบ้านเดี๋ยวผมคือเดี๋ยวนะ โอ้ กูลืมให้อาหารเชอรี่กู ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ มึงอะไรเนี่ยฮะ ขอขึ้นได้ไหมเชอรี่ลูกพ่อไม่ได้จะดู stack ลูก ออกมาให้พ่อคือเชอรี่ลูก ตกใจนึกว่าจะไม่ให้กูขึ้นไอ้บ้าเลย อุ่นเลเวล30แล้วเดี๋ยวลงว่าไป enchant ดาบกันดีกว่าทุกคนว่าเราจะสามารถ enchant ดาบอะไรดีๆได้บ้าง <laughs> ผมบอกว่ามันจะได้อะไรดีๆนะขอแบบ damage เพิ่มมาจากความคม5ก็ได้แล้วก็แบบขอติดไฟด้วยอ่ะ ถ้าติดไฟด้วยนี่ถือว่าดีมากนะเราสามารถสู้เฮด้าได้นะฮะเดี๋ยวกูขอจอดกันดิ ลงไปแล้วมึงอยู่ตรงนี้นะเชอรี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ รอพ่อก่อนนะเชอรี่ พ่อขอลงไป enchant โอ๊ยอ๋อพ่อล่วงว่ะเชอรี่เดี๋ยวนะขอดูหน่อยซิ lapis กูจำได้ว่ามึงมีอยู่ไม่ใช่แหละ โอ้โหนี่ไงโอ้ lapis บ้านเรานี่มันเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วเนาะกูไม่ลงแล้วบันได รู้สึกละช้า ในของ enchant หน่อยสิลูกพ่อ enchant เป็นอัคนีพิฆาต2ดาบติดไฟครับผมแล้วก็ความคม4โอเคถามว่าดีไหมดีดีดีเพราะว่ามันตีติดไฟด้วย โอเคเนาะอันนี้ถือว่าดีไหมดีตีติดไฟ damage แรง damage แบบโคตรเยอะเดี๋ยวนะ แร่เกล็ดมังกรใช่ไหมอะไรที่เกี่ยวมังกรเราจะไปนี่ เดี๋ยวอันเนี้ยหรือว่าแร่อะไรต่างๆเดี๋ยวเราต้องได้ใช้เยอะแน่นอนฮะเดี๋ยวตอนนี้เราเก็บอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับมังกรทิ้งนี่ อันนี้ไม่น่าจะไปต้องไปใช้หรอมั้งเดี๋ยวอันนี้น่าจะของมังกรไหมใช่อันนี้ของมังกร ประเดี๋ยวเราจะไปออกไปตามล่าหามังกรเนี่ยครับเพราะว่าเราต้องการหนังมังกรจำนวนมากแล้วก็เลือดมังกรมันก็ต้องใช้ด้วยนะ โอ้โหใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นรู้ว่าโหดรู้ว่าโหด รู้ว่าโหดเฮ้ยทุกคน ผมจำได้ว่ามันเหมือนจะมีมังกรยักษ์อยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวนะผมเดี๋ยวผมพาไปดู เหมือนกับจำได้ว่ามันจะมีมังกรยักษ์อยู่แถวๆเนี้ยตรงนี้ป่ะวะถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนกับตอนนั้นผมออกมาล่าแล้วผมได้ยินเสียงมังกรอะแป๊บนึงนะขอเปิดเสียงกันนะประมาณสัก65ได้ยินปะ คือได้ยินปะ คือมันเหมือนมีรังมังกรอยู่ข้างล่างอะ โอ้โหเราไม่ได้เอาท็อตมาเดี๋ยวขึ้นไปเอาท็อตก่อนขึ้นไปเอาไม้ก่อนดิขึ้นเอาไม้ก่อน ได้ยินปะคือเอ้า what ทำไมต้นไม้กูตัดอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อสงสัยกูเอามอสออก แล้วลืมมาใส่ โอ้เสียงโคตรดัง เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย คือผมว่าผมจะลงมานานแล้วเว้ยแต่ว่าผมกลัวลงมาแล้วผมว่าลงมาก่อนทุกคนอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ลงมาสักที เดี๋ยวลงมาสิโอ้โหไม่มีฐาน drop ให้กูโอ้ย ว้าวเรามังกรเดี๋ยวนะทุกคนอาจจะมืดนิดนึงไอ้เดี๋ยวไปนึง เหมือนจะมืดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอเอา อะไรวะนะโอ้โห โอ้โห โอ้โหถ้าดูกูอยู่ไหนโอ้โห มึงมานี่ก่อน มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนล่วงดิล่วงสิลูกล่วง เรียบร้อย ตัวเบลเลอร์บัลลาเชียไม่แอบอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อเหิงนะเราอะเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมี2ตัววะทั้งที่หลักมันมีอันเดียวไม่ใช่เหรอ แล้วตัวนี้มึงมาไงเนี่ย เดี๋ยวได้มันเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมตัวสีดำนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เหมือนผมจะนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เหมือนจะมีตัวสีดำตรงนี้ด้วยฮะอีกหนึ่งตัวกูปักท็อตเลยไม่กลัวมึงด้วย Hello my friends ตายตายตายดิมึงอ่ะตายเรียบร้อยไม่กูนี่แหละเรียบร้อยตายตายไปก่อน นึกว่าจะไม่ตายโอ๊ย จุกได้จุกได้จุกได้โถ่เอ้ย โอ้โหมังกรมี diamond ด้วยด้วยเดี๋ยวนะขอฆ่า skeleton ไงตัวนี้ก่อน <laughs> รู้สึกเกะกะเหลือเกินอูมีแร่ก็ปกติทั่วไปนะทุกคนมันก็ไม่ถือว่าดีมากนะไอ้พวกเนี้ย เนี่ยตอนนั้นที่ผมไปล่ามังกรไว้ผมได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าผมไม่กล้ามาฟาร์มก่อนไงเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าพี่เวฟครับพี่เวฟเสกแน่ๆเลยอะอะไรอย่างเงี้ยผมแบบ พ่อมึงตายอะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนโอเคอ่ะนี่เก็บไว้ มาเดี๋ยวเราเอาแร่กับมังกรเนี่ยมังกรตัวใหญ่นี่ได้แร่เยอะมากเลยนะอันนี้ตัวอะไรอะน่าจะเป็นตัวผู้วะ ตัวผู้อะน่าจะเอ้ยเดี๋ยวได้ไข่มาด้วย โอ้ ได้ไข่มาด้วยว่ะ มันน่าจะเป็นมังกรอะไรสีดำอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสีดำนี่มังกรอะไรนะฮะใครรู้ก็บอกกูด้วยน่าจะมังกรสายฟ้าปะ เพราะมันพ่นสายฟ้ามันก็แต่ว่าทำไมเก็บมันเป็นสีดำปะ นั่นดิอ่ะไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน ขอขึ้นไปเอาตัวนี้สีตัวนี้นี่น่าจะได้เยอะเลยอ่ะดูดิตัวเบลเลอร์เบลล่าเลยทุกคน อู้ตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวในอนาคตกูจะทำตัวใหญ่อย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ได้เลเวลขึ้นมา37เลยว่ะ โอ้โหแล้วมึงพัง map ซะยับเลยลูกเอ้ย โอ้โหกูยิงมึงไม่ทันจริงๆว่ะ กูเลเวล40เยี่ยมมาทุกคน กูรวยเลเวลแล้วตอนนี้ โอ้โหทะลุมาจนเจอน้ำว่ะทุกคน แล้วกูจะปิดกั้นยังไงดีเนี่ยให้น้ำมันหยุดไหลนะฮะ คือถ้าเกิดว่าน้ำมันไหลมันบังไอ้นี่เราแล้วเนี่ยเวลาเราจะเก็บ เวลาเราจะเก็บ item อะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนจะน้ำไหลมาด้วยนะทุกคนนะ เราต้องปิดข้างล่างปิด ได้ไหมมันจะปิดไม่ได้ เหมือนจะปิดตรงนี้ไม่ได้ฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราเก็บเลือดมังกรเราไม่ใช่ถ้าเราเก็บซากมังกรเราก็มันต้องไปข้างล่างแน่เลยว่ะผมว่านะ เนี่ยผมกลัวมันไหลอย่างนั้นงั้นกูก็ปิดน้ำตรงนี้ไง ว่ะเว็บโคตรฉลาดคนอะไรวะเนี่ย อ่ะใส่เข้าไป ปิดเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็คลิกขวาครับผมคลิกขวาเขารัวๆทิ้งก่อน คลิกขวาด้วยมือโอ้โห drop เยอะปะวะ อยากจะรู้เดี๋ยวนะต้องมือเปล่า drop เยอะปะวะไม่แน่ใจอ่ะโอ้โห item thank skill โอ้โหหาอะไรไม่รู้เต็มตัวไปหมดเลย <laughs> อะไรไม่รู้เต็มตัวไปหมดเลยอ่ะโอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ยเกล็ดมังกร ได้มาโอ้โหได้มากองกว่าได้หัวมาด้วยโอ้โหหัวเบลเลอร์เลยเวน หัวใหญ่มาก อันนี้น่าเป็นมังกรตัวเมียปะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้เอ้าชิบหายแล้วกูอ๋อตกใจ อ๋อไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นมังกรตัวเมียไว้ทุกคนแต่ทำไมมันไม่เห็น drop ไข่เลยอะ เขาบอกว่ามังกรตัวเมียมันจะเขายาวไม่ใช่เหรอแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ drop ไข่เอ้ยมีเลเวลตรงนั้นเหลือปะ เลเวลมานี่ก่อนโอเคนิดหน่อยกูก็เอา <laughs> นิดหน่อยกูเอาหมดแหละเวลาเนี้ยเดี๋ยวนะอันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวนะผมจำได้ว่ามังกรถ้าเป็นเพศเมียมันจะเขายาวปะวะ ผมจำไม่ค่อยได้วะทุกคน ไม่เห็น drop ไข่เลย อะโธ ไม่เห็น drop ไข่แล้วเด้ออะไรวะอยากได้ไข่มังกรอีกอ่ะ พอดีว่าจะไปเลี้ยงอยากจะมีหลายๆตัว อะเธออะไรครับเนี่ย ไม่มีจริงจังเหรอ น่าจะเป็นตัวผู้วะทุกคน น่าจะใช่นะกูว่า <laughs> หลายคนถ้าแม่งรู้เนี่ยมันขัดใจตายห่าดิ <laughs> โอเคตอนนี้เราได้หูมังกรเลเวล4ไอระดับ4ระดับ5เลยนะสองตัวเนี้ย โอ้โหดีงามพระราม8เดี๋ยวนะกูขอวางก่อนดิ ไปลูกพ่อเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าตอนนี้เรามีเลเวลอยู่ที่40นะทุกคน อย่าร้องดังสิเชอรี่ เดี๋ยวเชอรี่ก็โดนพ่อฆ่าหรอกลูก เชอรี่ต้องใจเย็นนะเชอรี่เข้าใจไหม <laughs> เชอรี่อย่าใจร้อนเนี่ยโอเคตอนนี้เราได้นี่มาแล้วเดี๋ยวเราลอง craft เป็นบล็อกดูไหมทุกคนเดี๋ยวเราลอง craft เป็นบล็อกเดี๋ยวผม craft เป็นบล็อกดูหน่อยอยากจะลอง craft เป็นบล็อกด้วยเดี๋ยวดูซิว่า craft เป็นบล็อกเสียเท่าไหร่ โอ้โห ยังแพงเดี๋ยวนะกู craft เป็นกูเดี๋ยวนะเรามีชุดเกราะสีม่วงยัง ชุดเกราะสีม่วงเอามีแล้วมีแล้วอันแรกเลยมีแล้วมีแล้วมีแล้ว อันนี้เรา craft ได้14บล็อกเหรอ14บล็อกโอ้โหมันใช้เปลืองอยู่ดีอยู่ทุกคน อันเนี้ย เหมือนมันจะต้องใช้14บล็อกเหรอแล้วต้องไป craft นี้ถึงจะเป็นก้อนอิฐอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็เราจะ craft นี้เนี่ยเราจะต้องใช้อันเนี้ยแหละในการที่เราจะทำเป็นที่หลอม item เพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทำไปก็ไม่น่าจะเพียงพอ อะอะไรเกี่ยวกับมังกรเก็บไว้ก่อน โอเคอ่ะเก็บไว้ไปสิ่งสำคัญที่เราจะทำณตอนนี้กูเอาไปไว้ไหนอีกเนี่ย <laughs> เดี๋ยว กูเอาลาพิษไปไว้ไหนอีกเนี่ยโอเคโถ่เอ้ยชอบเอาไปไว้มาถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วทุกคนเราจะมาทำการ enchant ชุดเกราะของเรากันนะครับผมซึ่งบอกได้คำเดียวว่าถ้าเรา enchant เอ้ยความคมกับป้องกันระเบิดแบบนึงนะลืมใส่นั่น ลืมใส่ความเขาเรียกว่าอะไรนะความโชคดีเอานี่ไหมโอเค ไปลงไป enchant ต่อดิดูซิว่าจะได้อะไรอันนี้ อันนี้ คนระเบิดคงทนสะท้อนโอเค อันนี้ได้เป็นป้องกันสีคล่องแคล่วใต้น้ำคงทนนะฮะแล้วก็อันนี้ได้เป็นคงทนอุ้ยเดี๋ยวนะ เกาะนี้จะถึกมากเลยเนี่ยโอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าผมได้หัวใจไฮดรามาอีกอันนะเว้ย โอ้โหพระเจ้า กูโคตรโหดอ่ะ โอ้โหไม่อยากจะคิดไม่อยากจะฝันเอาเลยทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเวฟก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยพี่เวฟขอไปนั่งฟาร์มมังกรมาแบบเยอะๆก่อนเลยแล้วกันเนาะก็น่าจะใช้เวลาฟาร์มก็ค่อนข้างที่จะนานเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาพร้อมกับทุกอย่างที่เราจะมี <laughs> เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเวฟขอไปนั่งฟาร์มมังกรไว้ก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเราจะทำระดับต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือ item ที่จะไปฆ่าไฮดราไว้ทุกคนซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะเอาไปฆ่าไฮดราก็คืออาวุธที่มันตีติดไฟน่าจะเป็นดาบมังกรติดไฟน่าจะฆ่าไฮดราได้นะครับก็คือไอ้ดาบมังกรเล่มนี้กู craft ได้เลยนี่หว่า ใช่ไหมมันติดไฟอ่ะ <laughs> กู craft ได้เลยปะวะ กู craft ได้เลยปะวะเอ้ยไม่ เราจะทำดาบไอ้พวกขวานเนี่ยขวานที่มันแร่ยากๆอ่ะ โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเว็บด้วยกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปเลยครับผม เดี๋ยวกูจะไปฟาร์มหัวมังกรเดี๋ยวเราจะฟาร์มแบบว่ามังกรให้เต็มตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้แบบ มีแบบเยอะๆเยอะๆพร้อมไฟพร้อมไฟ